สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชุด on grid ชุด สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ บ้านคุณนัทครับ เวอร์คัพแลนด์ซอยสี่ครับ ชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟสูงสุดนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ เหมาะสำหรับค่าไฟไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ นี้เราติดตั้งชุด PSI นะครับครบเซตเลยครับ อินเวอร์เตอร์ PSI ครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ยี่ห้อ PSI ครับ แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ทั้งหมด สี่ แผงนะครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ก็จะทำการติดตั้งบนหลังคานะครับ สี่ แผง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเอาน็อตตัวเดิมออกจากหลังคาก่อนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น็อตตัวใหม่ลงไปนะครับ เอาไว้ยึดกับ L feed นะครับ เราจะทำ L feed นะครับ ต่างระดับนะครับ เพื่อให้องศาของแผงโซลาร์เซลล์ได้ระดับ แล้วก็น้ำไม่ขังนะครับ ตัวนี้ครับเป็นระดับในการยึด L feed แล้วก็ยึดรางของเรานะครับ วันนี้เราจะทำเป็นต่างระดับกันนะครับ ตัวนี้เป็น L feed สิบแปด เซนนะครับ สิบสอง เซนครับ แล้วก็ L feed แปด เซนนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะยึดลงบนหลังคานะครับ ก็เอาน็อตออกเสร็จแล้วก็เอามาใส่ที่รูเดิมนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ยึดน็อตลงไปนะครับ วันนี้ใส่รางสามแถวนะครับ
ล่างเขาใส่แถวกลางเลยเหรอ
นี่ครับ ตัว L feed ครับก็จะมีที่ล็อก
ตึกไหนตึก
รางนะครับ ตัวก็จะเป็นประมาณตัว L นี่นะครับ แข็งแรงครับ แน่นหนาทนทานครับ ชุดนี้
ใส่ลวดเลยอ่ะ
Mounting นะครับ ทุกอย่างนะครับ เป็นยี่ห้อ PSI หมดนะครับ
เรื่องนี้กัน
ก่อนที่เราจะยึด L feed นะครับ ลงบนเมทัลชีตนะครับ เราต้องใส่ พี ยู นะครับ กันรั่วกันซึมครับ นี่ครับ อัดลงไปที่รูครับ เสร็จแล้วก็ครับ เอา L feed ยึดลงไปเลยนะครับ แน่นหนาเลยนะครับ ตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ มี พี ยู ครับ แล้วก็มียางรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ รับรองไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ทุกอันครับ นะครับ ครับ ใส่ พี ยู ลงไปแล้วครับ นี่ครับ
ก็แปลกใจอยู่มันเบี้ยวได้ไง
ขั้นตอนนี้ครับ เรายึด L feed นะครับ ครบทั้งสามแถวแล้วนะครับ
เอาไปงัดจ้า
ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะเอารางมายึดนะครับ รางเรียวมายึด บน L feed ที่เรายึดไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ทุกตัวครับ ก็จะมี พี ยู ครับ แล้วก็แผ่นยางรองครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ ครับกำลังยึด รางเลี้ยวนะครับ กับ L feed ครับ
เอาเข้าเข้าเลยดี
ครับ บนหลังคาเมทัลชีตนะครับ เราก็ต้องเอาแผ่นไม้นะครับขึ้นมาวางครับ เพื่อความปลอดภัยครับ หลังคาบ้านลูกค้าไม่พังเสียหายนะครับ เวลาทำงานก็ จะได้รวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา พี ยู หรือว่าหลังคา เมทัลชีตธรรมดาครับเราก็ต้องวางแผ่นไม้นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการยึดรางเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ใส่รางสามแถวนะครับ เพราะว่า ตัวน็อตนะครับที่ยึดเมทัลชีตมันห่างกันนะครับเราก็ต้องใส่เหล็กค้ำตรงกลางครับกันมันหย่อนนะครับ นี่ครับวันนี้สี่แผงครับ
เนี่ยถ้าเราเอาเข้ากลางแผ่นจะปูนหน้าต่าง
ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ตัวนี้ครับ L feed แปดเซนครับ ตรงกลางครับ L feed สิบสองครับข้างหลังสุด L feed สิบแปดเซนครับ นี่ครับได้ความลาดชันของแผงโซล่านะครับ นี่ครับน้ำไม่ขังครับรับแสงแดดได้ดีครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ นี่ครับ PSI ครับบริการถึงที่ครับ ส่งฟรีถึงบ้านครับ
จะวางลองได้ไหมหนอมาได้นะตัวเดียว
นี่ครับ ยกแผงนะครับมาส่งถึงที่เลยนะครับ
ลองแล้วก็เอาคืนเลยเด้อ
นี่ครับ PSI ครับ
วางตัวนี้วางตัวนี้
นี่ครับ
วางตัวใกล้นี้จะได้ยื่นนี่เลย
เลือกใช้บริการ PSI นะครับ ศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการวัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์นะครับก่อนขึ้นทำการติดตั้งนะครับ เราต้องทำการวัดแผงก่อนทุกครั้งก่อนขึ้นติดตั้งนะครับ นี่ครับเราเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ มาแล้วครับแผงที่หนึ่งครับ ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เราติดตั้งบนหลังคานะครับ เมทัลชีตสี่แผงครับ แผงที่สองมาแล้วครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ต่ออนุกรม กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้จะต่ออนุกรมกันทั้งหมดสี่แผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้า เราเสียบ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ต่อพ่วงกันแล้วนะครับขั้วบวกต่อกับขั้วลบนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็
คิดว่าไทยครับ
ต้องรัด cable tie นะครับ ไม่ให้สายโซล่าแตะลงกับโครงหลังคาเลยนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานครับ แผงโซลาร์เซลล์จะใช้งาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับ ก็ต้องให้ ความปลอดภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ให้แผง สายนะครับ แตะกับโครงหลังคาเลยครับ เราล็อกเสร็จก็รัด cable tie ไว้ใต้แผงเลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกแผงครับ แผงที่สี่ ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ แผงสุดท้ายของวันนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการ ยึด ตัวล็อกกาวนะครับ กับชุด แผงโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนี้ครับ ตัวล็อกกาวครับผม เอาไว้ยึด สายกาวนะครับ กับชุด โครงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวล็อกสายกาวนะครับ นะครับก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับ นี่ครับที่เอาไว้หยักลงรางครับ ตรงตัว เอ็น แคม ก็มีนะครับเอาไว้ยึด เอาไว้หยักบนแผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็หยักบนรางนะครับเพื่อสื่อถึงกันนะครับ นี่ครับชุดนี้จะเป็น ชุดที่สื่อถึงกันหมดนะครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับไม่ ไม่รั่วลงโครงหลังคานะครับ ทำให้ อุปกรณ์ไม่พังเสียหายครับ ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับ ตรงนี้ครับสายกาวครับเราล็อกไปแล้วนะครับ มาตรฐานนะครับ สายต้องไม่น้อยกว่าสี่สแควร์มิลนะครับ ทีนี้เราใช้สายเบอร์สิบทองแดงนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เวลามีไฟรั่วนะครับก็จะรั่วลงดินได้ง่ายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เราล็อกสายกาวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินสายนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมาเข้าตู้ควบคุมนะครับ ครับ ติดตั้งรางไวเวครับผม ชุดนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้เป็นชุดควบคุมครับ ตู้ combiner ครับแล้วขวาสุดเป็นตู้ไฟบ้านลูกค้านะครับ นี่ครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ครับเราต้องการเอามาใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ
เอาชีวิตมาเสิร์ฟไปลง
ชุดนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวฟิว ดี ซี ครับ เสิร์ชกันฟ้า ดี ซี ครับ เสิร์ชกันฟ้า เอ ซี ครับผมตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับกันไฟรั่วไฟดูดไฟเกินนะครับ ตัวนี้ครับสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาเข้าที่ฟิวส์นะครับออกจากฟิวส์เข้าเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ เสร็จแล้วก็ออกมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เรากำลังจะทำการทดสอบระบบนะครับ การใช้ไฟครับ ก่อนที่จะทดสอบนะครับก็วัดแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์ครับประมาณสี่สิบห้าโวลต์ต่อแผงนะครับทั้งหมดวันนี้สี่แผงครับ ทดสอบนะครับเปิดเบรกเกอร์ เอ ซี ครับ ครับเปิดเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ ครับก็เปิด อินเวอร์เตอร์ นี่ครับ ครับรอประมาณ หกสิบวินาทีครับ นะครับอินเวอร์เตอร์ขึ้นมาแล้วครับถ้าไฟเขียวขึ้นแบบนี้แสดงว่าต่อวงจรถูกนะครับเดี๋ยวรอ เครื่อง reboot นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นระบบ on grid ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับ นี่ครับ ป้องกันไฟย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับไม่ให้ไฟย้อนไปเลยนะครับเวลาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่เยอะนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ผลิตไฟได้เยอะนะครับก็จะไม่มีการย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ ใช้เท่าไหร่ก็ผลิตเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหลือ สามสิบหกวินาทีครับ อินเวอร์เตอร์พร้อมจะทำงานแล้วนะครับตอนนี้ครับ normal ครับ ครับขึ้นแล้วครับ สองวัตต์ครับตอนนี้ครับเดี๋ยวลองเปิดระบบไฟฟ้านะครับ ครับเดี๋ยวลองเปิดระบบไฟนะครับนี่ครับแสงสว่างออกแล้วครับ นี่ครับ เปิดหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับสิบหกวัตต์หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดวัตต์นะครับ หนึ่งร้อยวัตต์ครับ ตอนนี้เราจะทดสอบโดยการเปิดไดร์เป่าลมร้อนนะครับเพราะว่าเป็นบ้านใหม่นะครับยังใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านิดเดียวนะครับ ครับทดสอบครับ เปิดเลยครับ นี่ครับ เปิดไดร์เป่าลมร้อนนะครับ ตอนนี้เราติดสี่แผงนะครับ ไดร์เป่าลมร้อนประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ สามร้อยสิบสี่ครับ สองร้อยแปดสิบแปด วัตต์นะครับ ตอนนี้ ก็ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชุด on-grid สามจุดสาม กิโลวัตต์ บ้านคุณนัทนะครับเวอร์คัพแลนด์ซอยสี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณคุณนัทนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็ม บ้านหลังนี้หลังที่สองแล้วนะครับที่คุณนัทเลือกใช้บริการกับทีมงานของเรานะครับ ยังมีอีกหลังนึงนะครับที่ยังไม่ได้ติดนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่มั่นใจในทีมงานของเราครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ